สวัสดีครับ นี่คือการดูแลเท้าโดยการแช่น้ำอุ่นนะครับ ซึ่งการดูแลเท้าที่สำคัญ การแช่น้ำอุ่นทุกวันนะครับ ในช่วงเช้าและเย็นนะครับ จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนในเท้าดีขึ้นนะครับ เป็นการช่วยลดการอักเสบที่บริเวณของพังผืดที่ส้นเท้านะครับ นอกจากนี้จะทำให้เท้าเราเนี่ยมีความอ่อนนุ่มได้ดีขึ้นนะครับ การบริหารเท้าเพียงแค่ว่าเราเพียงขยับปลายนิ้วเท้านะครับ ไปมาในระหว่างแช่น้ำอุ่น ซึ่งในแต่ละครั้งนะครับ ควรแช่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เช้าและเย็นนะครับ ทุกวันเราก็ได้สุขภาพเท้าที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บส้นเท้านะครับ นอกจากนี้สำหรับคนที่มีการปวดเมื่อยที่เท้านะครับ หรือบริเวณที่น่องและเข่านะครับ ก็สามารถแช่น้ำอุ่นโดยการที่ใช้ถังที่มีทรงสูงนะครับ ในลักษณะเดียวกันที่มีความอุ่นจัดๆ แล้วก็แช่ลงไปจะทำให้การไหลเวียนเลือดบริเวณของที่บริเวณของกล้ามเนื้อนั้นดีขึ้นมากเลยนะครับ ทำไปสักพักหนึ่งกล้ามเนื้อเขาก็จะคลายตัว และการเจ็บนั้นดีขึ้นมากเลยครับ อย่าลืมนะครับ smilefeet เป็นความรู้ที่ช่วยให้ท่านนั้นมีสุขภาพดี ต้องขอขอบคุณ smilefeet ที่ช่วยให้ความรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ สวัสดีครับ